ลูกแค่นี้มัน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่เขื่อนนะคะ
เขื่อนอะไรคะลูก
เขื่อนป่าสักค่ะ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ใช่ไหม วันนี้เราก็มาที่กันที่ท้ายเขื่อนนะ มากันที่ท้ายเขื่อนดูมันก็จะโล่งๆหน่อยวันนี้แม่แอมวันนี้ยายมาด้วยนะ
ยายหนูขอถ่าย
นี่นะครับ เรามากันที่ท้ายเขื่อนนะ ดูก็มี นักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวประจำจังหวัดเขาก็มากินมาอะไรกัน มาชมวิวนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตรงท้ายเขื่อน แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวได้นะครับ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ก็จะมีรถขายของมีอะไรช่วงนี้น้ำลดนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็เลยลงมาข้างล่างได้นะครับ นี่ก็มาสู่บรรยากาศตอนเย็นนะครับฝนไม่ตกนะครับ อากาศกำลังดี อันนี้ลูกอิวลูกอิวกำลังเล่นโทรศัพท์ไม่ได้สนใจคลิปเลย ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะอิวกินขนมไหมคะ มีรถอะไรมาขาย ไปซื้อขนมกันไป
ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนมค่ะไป
โรตีค่ะ
มีโรตีมาขายด้วยนะครับ มีโรตีมาขายด้วยนะ มาแล้วมาแล้ว อิวปิดแมสอิวปิดแมสค่ะ อิวปิดแมส <coughs> มีโรตีมาแล้วนะครับ อิวปิดแมสให้เรียบร้อย นี่นะครับ มีโรตีนะครับ โรตีมาขาย มีไส้อะไรบ้างครับ
มีธรรมดาใส่ไข่ครับ
เอา
แอมสั่งของแอมแล้ว
อ๋อ อันนั้นสั่ง
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันนะ
เอาธรรมดา สองลูกอะประกบกัน
สองอันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มาขายที่นี่ประจำใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ อันนี้พ่อค้าโรตีมาขายที่นี่ประจำนะครับ ดู
เอาสี่แผ่น
ดูเทคนิคการทำโรตีนะครับ อันนี้ท้ายเขื่อนป่าสัก นี่นะครับ
เอ้ยยาย
เดี๋ยวพาดูโรตี เดี๋ยวนะครับ เทคนิคการทำโรตี
โอ้โห
เทคนิคการทำโรตีท้ายเขื่อนป่าสักครับ หนวดแปรงดึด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 ทุกคนดูด้วยกันนะครับ
อันนี้เลย เท่
อันนี้พ่อค้าโรตี อิวกินไส้อะไรคะลูก อิวกินไส้อะไรคะ
เหมือนแม่เนาะ
ไส้อะไรนะเสียแม่
ธรรมดา
<laughs> นะครับแม่ลูกมาเที่ยวท้ายเขื่อนได้กินโรตีนี่พ่อค้าโรตีมาประจำใช่ไหมครับ อ๋อพ่อค้าโรตีมาประจำเลย อิวอย่าไปใกล้กระทะลูกเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ถอยออกมาก่อนอิว ถอยออกมาก่อนนะ
อะไรอ่ะมือ
นี่ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับชมบรรยากาศท้ายเขื่อนป่าสัก
สบายมากเย็นชุ่มฉ่ำเลย
ใช่เย็นสบายเย็นชุ่มฉ่ำเลย อันนี้ก็มาเที่ยวกันนะเนี่ยยายก็มาวันนี้ยายก็ถ่ายรูปอยู่ <laughs> ยายก็ถ่ายรูปอยู่จะไปเปลี่ยนโปรไฟล์
เปลี่ยนโปรไฟล์ที่นี่
<laughs> นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งไปหายายแล้วนึกกับยาย จะไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันอยู่
เอาก่อนลูก
<laughs> เนี่ยนะครับบรรยากาศท้ายเขื่อนนะครับผม บรรยากาศดีมากเลย พอช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวก็เริ่มจะมากัน
อยู่คนเดียวบ้าง
ก็จะเริ่มมากันหน่อยๆโอ้เริ่มจะมากันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศน่าพาครอบครัวมากินมาเที่ยวกันนะครับอันนี้อากาศเย็นสบายไม่มีแสงแดด มีพ่อค้าโรตีมาขายด้วย <laughs> ครับอันนี้โรตีเขื่อนป่าสักรสชาติอร่อย
ยิ้มเลยพ่อ
โรตีเขื่อนป่าสักรสชาติอร่อยพ่อค้าใจดี
ยิ้มเลย
<laughs> เนี่ยนะครับ นี่ดูโรตี ดูโรตีท้ายเขื่อนป่าสักสูตรต้นตำรับ <laughs> ใช่ไหมครับลูก <laughs> อันนี้แม่ลูกรอโรตีกันนะ
อยากกินนะเนี่ย
อยากกินโรตีแล้วหนูสั่งอะไรไปครับลูก สั่งอะไรไป
ธรรมดา
ธรรมดาได้เอามา
เหมือนกัน
เหมือนกันธรรมดา
เหมือนกันหมดเลย
เนี่ยครับโรตีรสชาติอร่อยอร่อยพ่อค้าใจดี <laughs> พ่อค้าโรตีท้ายเขื่อนป่าสักใจดีมากเลย
เอาขายยิ้มเลย
ขอให้ขายดีเทน้ำเทท่านะครับพ่อค้า <laughs> รายได้ดี
โอ้
โรตีท้ายเขื่อนป่าสัก
น่ากิน
ดูฝีมือเลยเนี่ยความคล่อง เป็นไงเป็นไงเนี่ยการนวดแป้งนะครับมืออาชีพ มืออาชีพ เป็นไง
เดี๋ยวไม่นะน่ะ
ไม่ไหม้หรอกครับลูก <laughs> เนี่ยครับมืออาชีพจริงๆดูเทคนิคการทำได้เลยปั๊บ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 
พ่ออยากทำบ้างเนี่ย
พ่อทำไม่เป็นครับ เนี่ยครับ
ทำไปไหม
ทำเป็นไหม
ทำเป็นไหมครับลูก
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นแต่ว่า
พ่อค้าใจดียิ้มเก่ง
แต่เห็น
ทำไปไหม
ทำเป็นไหมพ่อค้าถามทำเป็นไหมครับลูก
กินไปไหม
กินเป็นไหม
กินเป็น
<laughs>
อันนี้เราก็มาเที่ยวท้ายเขื่อนป่าสักกันนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะ นักท่องเที่ยวก็กำลังมาอากาศเย็นสบายมากเลย
แรงขาดแล้วมั้ง
เนี่ยนะครับ
โอ้โห
ทุกคนนะครับดูนะครับโอ้
แรงขาดแล้วมั้ง
ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดอะไรฮะ
ลพบุรี
ลพบุรีใช่ไหมไม่ใช่สระบุรีเนาะ <laughs> ลพบุรีใช่ไหมครับอ๋อลพบุรีนะ
ลพบุรีไหมคะ
ลพบุรีมีพ่อค้าใจดีขายโรตีอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ
ใช้มือได้ด้วย
ใจดี นะครับ ดูเทคนิคการทำโรตีมืออาชีพ
พอจะอัดนานเป็นไหมเนี่ย
ไม่อ่านนานหรอกค่ะ
ดูดิ
ไม่อัดนานไม่อัดนานเนี่ยเดี๋ยว โรตีท้ายเขื่อนป่าสัก
อย่าไปใกล้มาก
พ่อถ่ายอะค่ะ พอดูฝีมือของเชฟ
เชฟพ่อครัว
ใช่เชฟ
เคยดูหนังพ่อครัวคนใหม่ไหม
สุดยอด
สนุกแต่อวสาน
นะครับอันนั้น มีรถไถนะครับรถไถมาด้วยนะครับรถไถ
รถไถ
รถไถนะครับ
มาด้วยเหรอเนี่ย
มีรถไถนะครับ
พ่อคะมาอวดอันนี้
อ๋อน้องยูจะอวดอะไรคะลูก
กระเป๋า
อ๋อมีกระเป๋ามาด้วยกระเป๋าใบใหม่ซื้อมาใบเท่าไหร่
100 บาท
100 บาทอ๋อค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะแล้วนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็พากันมาเที่ยวได้นะครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย ระหว่างที่ถ่ายบรรยากาศเราก็มากินโรตีกัน
ไม่ได้เอาอาหารมาก็ต้องกินโรตี
ใช่ ค่ะ
โรตีของพ่อครัว
ตรงนี้จะไม่มีอะไรขายนะครับ จะต้องซื้อข้าวซื้ออาหารมากินในนั่งบรรยากาศเย็นครับไม่มีแดด เย็นสบาย วันนี้เรามาเที่ยวกันนะมากินโรตีท้ายเขื่อนป่าสักจังหวัดลพบุรี
พ่อพูดอะไรอย่างนั้น
อ้าว ก็จังหวัดลพบุรีเนี่ยนะ เราไม่ได้อยู่สระบุรี
พูดอย่างกับผู้ชายตลกเลย
ดูเด็กดีใจเด็กดีใจวิ่งใหญ่เลยเนี่ย ได้มาเที่ยว ไม่ได้ออกจากบ้านนาน วิ่งหน้าวิ่งหลังเลย อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว สุดยอดมากเลยเห็นแล้วหิวเลย
อยากกินเหมือนกัน
เห็นแล้วหิวเลย พ่อค้าเลิกขายกี่ทุ่มครับ
สองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งอ๋อ พักอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อพักอยู่แถวนี้ขายโซนนี้ โอ้วันวันหนึ่งได้หลายพันเลยนะมันเนี่ย
พอได้อยู่ครับ
เนาะคำว่าพอได้แสดงว่าไม่ต่ำกว่า2,000 <laughs> จริงคำว่าพอได้นี่ เนี่ยครับ
ทำได้พอได้ก็คือ10 ล้านเลยเหรอมั้ง
อ๋อ10 ล้านเลย <laughs>
โอ้โห
โรตีท้ายเขื่อนป่าสัก
น่ากิน
ชลสิทธิ์น่ากินมากเลยพ่อค้าใจดี
ตูดตูดตูด
ฝีมือ
ตูดจุดจุด
<laughs> ว้าว จะเห็นก็น้ำลายไหลแล้ว
หนูก็อยากกินนะไวไหลไปถึงคอแล้วเนี่ย
นะครับแม่ลูกรอกินโรตียายก็รอ
อุ้ยนก
ไหนนก
สามตัว
ไหน
นั่นไงปืนอยู่นู่นแล้ว
นก ไปโน่นแล้วพ่อถ่ายไม่เห็นเลย
กล้องมากล้องมัวร่วง โอ้ย
ตอนนี้เราก็ถ่ายพ่อค้าโรตีนะ ฝีมือเลยเนี่ยนะชุบชุบชุบเขาเรียกว่ามืออาชีพเลยเนี่ย
คืออะไร
น้ำตาลค่ะพี่
โอ้โหใส่เยอะมาก
โรตีท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พ่อค้าใจดีแวะมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ที่นี่นะครับ เนี่ยบรรยากาศโล่ง
เรียบร้อย
ๆนักท่องเที่ยวกำลังมาเที่ยว
อันละ
นะครับผม
80 บาทครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับดูได้เลยครับ
โหกรอบนักกรีน
บรรยากาศดีมากเลย ถ้ามาโซนนี้แนะนำให้ซื้ออาหารซื้อน้ำอะไรเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีขายครับ ทางนี้
ก็ซื้อโรตี
ถ้าซื้อโรตีแต่พ่อค้าโรตีไม่ได้มาตลอดครับ <laughs> ว้าวโรตีจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโรตี
นักกรีน
น่ากินมาก โรตีท้ายเขื่อนป่าสัก
โอ้ยพูดใจอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ้าว <laughs> ยายเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วไหมนั่นน่ะ <laughs> ยายยืนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหญ่เลย
เปลี่ยนรูปโปรไฟล์
ยาย
มาเองมานั่งนี่ลูก
เอ๊ะกินเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกินเลยให้ยายด้วยให้ยายด้วยคนละอัน
นั่งไหนอะ นี่อะไรมันแห้งหมดแล้วเด้อ
แห้งหมดแล้วไม่มีอะไรถอดรองเท้านั่งเหรอ
เออถอดรองเท้าทับรองเท้า
มาที่นี่แนะนำให้เอาเสื่อเอาอาหารเอาน้ำมากินด้วยเลยนะคะ นี่ก็ลิงหาที่นั่งกินกัน
นั่งถอดรองเท้า มันมีมดไหมตรงนี้ อุ้ยนั่งทับรองเท้า
อุ้ยหนูเห็นมดนะ
กินเลยกินเลยคนละอัน
โอ้ย
คือมาลองโอ๊ยพร้อมยาย
อิวมือจะเปื้อนไหมล่ะคะ
เดี๋ยว
เพื่อนแน่
แกะโรตีแล้ว
มีกระดาษอยู่ในรถ
แกะโรตีแล้ว
ยายกำลังทำรูปดูรูปอยู่
อ่ะอิว
หาเย็นเลย
อิวกระเป๋าออกไหมจับอย่างนี้หนูจับอย่างนี้ มือข้างซ้ายจับก่อน
เออ
แล้ว
อ้ำ
อ่ะยาย
อ้ำ
เหมือนกันอ่ะ
เหมือนกันหมด
เหมือนกัน
สองอันประกบ
แบ่งกันแบ่งกันให้ยายด้วย
ยายโพสก่อน
จับดีๆสิครับลูก
มดอะ มด เปื้อนมด
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เดี๋ยวไปเอากระดาษในรถ
อร่อยไหมลูก
ยัมมี่
ยำ
อุ้ยยัมมี่อ่ะ
<laughs> ให้ยายด้วยนะหนึ่งยายเอาเลยนะยาย
เข้าไปนู่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรครับลูก
เหมือนกันหมดเหรอแอม
เหมือนกันหมด
สองอันประกบเหมือนอันนี้
มันไม่มีก็เลยมีแต่แค่นั้น
กินใหญ่เลยอ่ะ
มันกัดไม่ขาดเนาะ
หิวเหรอ
ฟันมันไม่มี
ไปไหนละ โอ้มีแต่รถน้ำนู่นนะน้ำอะไรนะมีแต่น้ำ
อุ้ยมีควาย
ไหนควาย
สองตัวหนึ่ง เข้าไปตรงนู้นเห็นควายเลย
อ๋อควายมันกลับบ้านเลย
แม่เหรอใช้มือได้ไหม
ไปเดี๋ยวเอากระดาษมาให้
ได้เอาน้ำมาไหมเนี่ย
ไม่มี
เอา อันนี้น่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์เนี่ย ไม่ที่เขามากันน่าจะไปทางนู้นแต่เรามันไปไม่ได้ไงกลัวเละไง กลัวเละ กินกัน
อืม มด
อร่อยกันใหญ่เลย
กินไหมล่ะพ่อนั้นก็วางอันนั้น
เดี๋ยวพ่อก็กินยำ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 คลิปท้ายเขื่อนเดี๋ยวก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายอิว
มีท่านั่ง